ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ไม่มีผู้ต้องหาในความควบคุมรายงานเหตุการณ์ปกติ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สี่ หรือตำรวจไซเบอร์ สี่ นำโดยพลตำรวจตรีจิตติพล ผลพฤกษา ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สี่ ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติจิตอาสาในพื้นที่ตำบลจันเสน อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีกิจกรรมต่างๆอย่างหลากหลายมามอบให้กับชุมชนชาวตำบลจันเสน โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่สถานีตำรวจภูธรจันเสน อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจตรีจิตติพล ผลพฤกษา ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สี่ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีชาญวิทย์ กนกนาค ผู้บังคับการตำรวจภูธรนครสวรรค์ ข้าราชการตำรวจไซเบอร์ สี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะครูนักเรียน โรงเรียนวัดจันเสน และประชาชนได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเทิดพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมหลังจากที่ทุกคนได้ร่วมกันถวายความเคารพบริเวณประรำพิธีด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์แล้ว ได้ทำพิธีเปิดโครงการจิตอาสา มีการกล่าวปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจสามครั้งจากนั้นได้มีการมอบทุนการศึกษาและสิ่งของแก่นักเรียนโรงเรียนวัดจันเสนจำนวน สามสิบ ทุน รวมทั้งมอบอุปกรณ์การกีฬาให้กับโรงเรียนวัดจันเสนอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้มอบอุปกรณ์สนับสนุนงานด้านจราจรและเครื่องตัดหญ้าให้แก่สถานีตำรวจภูธรจันเสนอีกหนึ่งชุด มีกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล อีกทั้งมีการร่วมกันเพื่อพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้ กิจกรรมทาสีจราจรขาวแดงหน้าวัดจันเสน และกิจกรรมทาสีทางม้าลาย ณ บริเวณจุดทางข้ามด้านหน้าโรงเรียนวัดจันเสนอีกด้วยทั้งนี้พลตำรวจตรีจิตติพลผลพฤกษาได้ฝากถึงประชาชนว่ากองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสี่
ในกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นการร่วมกันนะครับทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางของตำรวจ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสี่นะครับซึ่ง
มีพื้นที่รับผิดชอบ สิบเจ็ดจังหวัดทางภาคเหนือภารกิจคือการสืบสวนสอบสวนปราบปรามจับกุมการกระทำความผิดผู้ที่อาศัยช่องทางทางเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่พบมากขณะนี้คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์พบอุปกรณ์ทำความผิดเช่นซิมโทรศัพท์และบัญชีม้าตัวการหัวหน้าผู้กระทำความผิดส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติและได้อาศัยคนไทยบางส่วนซึ่งหลงผิดไปเป็นเครื่องมือให้กับชาวต่างชาติโดยให้กลับตัวกลับใจอย่ามาหลอกลวงคนไทยด้วยกันเองพร้อมทั้งยังฝากทุกคนให้ติดตามรับฟังข่าวสารบ้านเมืองอย่างใกล้ชิดว่าอาชญากรเขาเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีทำความผิดไปอย่างไรบ้างและอย่าหลงเชื่อง่ายๆหากสงสัยให้รีบสอบถามด่วนที่ศูนย์
เรามีพื้นที่รับผิดชอบนะครับ คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับในพื้นที่จังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับแล้วก็รวมทั้ง นะครับตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่
เอ โอ ซี โทรศัพท์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ซึ่งระบบจะสามารถระงับการทำธุรกรรมของคนร้ายได้ทันที
ในกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นการร่วมกันนะครับทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางของตำรวจ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสี่นะครับซึ่งเรามีพื้นที่รับผิดชอบนะครับคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับในพื้นที่จังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับแล้วก็รวมทั้งนะครับตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็รวมทั้งนะครับอบต.นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับตำบลจันเสนนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนนะครับ วัดจันเสนนะครับมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับนะฮะ ก็ขอเรียนให้ทราบว่านะครับทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสี่นะครับนะฮะเราก็มีพื้นที่นะครับรับผิดชอบทั้งสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือนะครับตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับภารกิจของเรานะครับคือการสืบสวนสอบสวนนะครับในการปราบปรามจับกุมนะครับการกระทำความผิดนะครับโดยอาศัยช่องทางทางเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีนะครับคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับที่เราได้พบกันทุกวันก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ call center นะครับซึ่งเราก็ได้พยายามนะครับในการนะครับปราบปรามจับกุมอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้นะครับภารกิจของเราเนี่ยก็ได้ ไปถึงนะครับแนวชายแดนนะครับแล้วในเร็วนี้นะครับก็จะมีการนะครับไปการทำการจับกุมนะครับ ดำเนินคดีนะครับกับผู้กระทำความผิดนะครับในต่างๆนะครับในในในพื้นที่ต่างต่างแดนนะครับแล้วก็รวมทั้งการป้องกันปราบปรามนะครับการใช้อุปกรณ์นะครับในการ กระทำความผิดทางเทคโนโลยีเช่นซิมบ็อกอะไรต่างๆนะครับนะฮะการใช้ซิมโทรศัพท์นะครับการใช้บัญชีม้านะครับการ ใช้ใช้ส่งสัญญาณข้ามแดนต่างๆนะครับซึ่ง ปัจจุบันนะครับก็เราก็ได้มีการขับเคลื่อนนะครับโดยอาศัยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับ ก็ก็ขอเรียนฝากพี่น้องประชาชนนะครับให้ทราบว่านะครับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยผู้กระทำความผิดเนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับหัวหน้าผู้กระทำความผิดก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็อาศัยนะครับคนไทยบางส่วนนะครับซึ่งหลงผิดนะครับอาศัย เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนะครับไปเป็นนะครับคนเป็นเครื่องมือให้คนต่างชาติพวกนี้นะครับก็ขอให้กลับตัวกลับใจนะครับเข้ามานะครับนะฮะอย่าไปหลอกลวงนะครับคนไทยด้วยกันเองนะครับว่าความเสียหายนะครับก่อให้เกิดความเสียหายในวงกว้างนะครับบางคนก็เสียใจนะครับนะฆ่าตัวตายอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็หลายคนนะเยอะแยะนะครับก็ก็ในส่วนต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็ต้องทางที่ดีนะเราก็ต้องติดตามนะครับรับฟังข่าวสารบ้านเมืองนะครับว่า อาชญากรเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการกระทำความผิดเนี่ยแตกต่างไปอย่างไรนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับโดยเฉพาะคนพวกนี้นะครับจะอาศัยข้อมูลนะครับจากบางองค์กรนะครับทั้งทั้งรัฐทั้งเอกชนเนี่ยนะครับมีการขายข้อมูลนะครับทำให้อาชญากรเนี่ยนะครับนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับมาหลอกลวงคนไทยด้วยกันเองนะครับอย่าไปหลงเชื่อง่ายๆอย่าไปสแกนลิงก์นะครับหรือคลิก คิว อาร์ Code อะไรต่างๆนะครับเพราะ อาชญากรพวกนี้ก็จะใช้นะครับโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์นะครับในการเข้ามาลักทรัพย์ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับจะทำจะคลิกอะไรนะครับก็ปรึกษาญาติพี่น้องนะครับนะฮะเสียก่อนนะครับก็หวังว่านะครับ ทางเรานะครับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับจะได้ความร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีหากมีติดต่อมีความสงสัยใดนะครับหรือมีการกระทำที่ถูกหลอกลวงนะครับขอให้ท่านนะครับโทรศัพท์ติดต่อกับศูนย์ เอ โอ ซี นะครับซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสี่นะครับกับกระทรวงดิจิทัลและสังคมนะครับก็ขอให้โทรมาที่หมายเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งในทันทีนะครับเราจะสามารถนะครับระงับการทำธุรกรรมของคนร้ายได้นะครับขอบคุณครับ